อ่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Thailand Garfield นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมประกอบคอมนะครับผม อ่า เราจะไปที่นี่สร้างคอมใหม่ อ่า เราก็จะเอาเคส เคสคอมแบบไหนดีวะ อืม ไม่มีเคสอะไรน่าสนใจ มีเคสเยอะมาก เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่า เราก็ขันน็อตออกเลย ขันน็อตออกเลย ขันน็อตออกเลย โอเค ว้า โอเค แล้วเมมเมมบอร์ดที่จะเอาอะไรหรือว่าเมมบอร์ดมันมีเยอะด้วย อ๋อ มีอะไรบ้างวะ เมมบอร์ดเอารุ่นเอารุ่นเลยวะ มีโอ้ยอ่าเออเฮ้ยกิกะไบต์ก็มา ASUS ก็มาวะเอาเลือก ASUS เอา ASUS นะเออ เอารุ่น ASUS นี่แหละเออ ASUS เออ เมมบอร์ด ASUS ไปใส่เลย โอเค ASUS ซี พี ยู ซี พี ยู ASUS นี่เป็นรองรับ Intel ใช่ไหมก็ต้องใช้ Intel เอ่อรุ่นรุ่นไหนดีวะ รุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างวะเนี่ยเออเฮ้ย มันไม่ใช่ Intel นี่มาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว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 เช็คดูดีๆดิ แม่งไอเมมเมมบอร์ด ASUS นี่รองรับอะไร รองรับ ซี พี ยู อะไรวะ อ๋อ ซี พี ยู F เอฟ เอ็ม สอง เราเราต้องใช้ ซี พี ยู เอฟ เอ็ม สอง ที่เป็นแบบ เอ เอ็ม ดี ใช่ไหมเออ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันแบบ ซี พี ยู เอฟ เอ็ม สอง เลย รุ่นนี่ไง เอ เอ็ม สอง ไง เอฟ เอ็ม สอง อ่า ใส่ถูก เอาซิลิโคน เอาซิลิโคนอันนี้ ใส่ไปเลย ใส่เลยซิลิโคน อ่า โอเค เสร็จละ confirm เรียบร้อย แรม แรม แรมเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะ เพราะเป็นบอร์ด ASUS เป็น ดี ดี อาร์ สาม นี่ไง ในคลังนี่มีเยอะจังวะโอ้โห ในกับในคลังนี้มีเยอะมาก มีอุปกรณ์คอมเยอะเต็มเลย การ์ดจอเออไม่เอา ไม่ใส่ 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 ไม่ใส่ครับ ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ ขอเป็น ห้าร้อยกิกะไบต์ อ่า ห้าร้อยกิกะไบต์ เอ เอส ดี ไม่ต้อง power supply เอาอันนี้ อ่า พัดลม พัดลมต้องเอารุ่นเดียวกับแบบ เอฟ เอ็ม สอง เลย อันนี้เป็น Intel ไม่ใช่ เออ มันต้องเป็น เอฟ เอ็ม สอง ที่เป็นแบบ เอ เอ็ม ดี เนี่ย มีรุ่นนี้ด้วยเหรอวะ นี่ไง นี่ไงรองรับ เอฟ เอ็ม สอง ใส่เลย เรียบร้อย ปิดฝา ขันน็อตเลย โอเค ใส่สีหน่อย เอาสีฟ้า โอเค แล้วก็กดธงเรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้ว นั้นก็มาลง Windows ต่อเลย โอเค ลง Windows ต่อเลย ตั้งค่า BIOS ก่อน ตั้งค่า BIOS แป๊บนึง BIOS ขอเอาเป็นสี BIOS เอาเป็นสีเขียว เออเอาสีฟ้าแล้วกัน เออ สีฟ้า โอเค จากนั้นก็ reboot เครื่องใหม่เลย โอเค เพื่อลง Windows ครับ ลง Windows เลยคราวนี้ มาแล้ว อ่า แล้วก็จะเอา Windows มี Windows สิบ โอ้โห เยอะเลย มี Windows สิบ ด้วย Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ก็มา ไม่โคตรเท่ว่ะ นี่ไงจะเอา Windows XP ไปลง โอเค เอาแล้วก็กดติดตั้งแล้วก็เร่งความเร็วเพื่อให้มันติดตั้งเสร็จเร็ว รอไป รอไป รอยาวๆเลย ไม่ยาวหรอก แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว กดเลข speed reboot ใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ใกล้เสร็จแล้ว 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 โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ reboot เครื่องใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ติดตั้ง Windows XP เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค รอแป๊บ มาแล้ว โอเค ลง Windows เสร็จ ก็ลง driver ต่อเลยครับ รออะไรอะ ลง driver ต่อเลย driver ลงต่อเลย ลง driver ต่อเลย เนี่ย อ่า ลง driver โอเค ลงแค่ driver นั่นแหละ แล้วก็สแกนไวรัสด้วย เออ มันจะได้แบบ เราจะได้เครื่องจะได้ไม่โดนไวรัสกินไง เออ เครื่องโดนไวรัสกินก็พังอีกนะ เดี๋ยวเครื่องโดนไวรัสกินก็พัง โอเค สแกนไวรัส ติดตั้งสแกนไวรัส โอเค ติดตั้งไป เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ติดตั้ง driver เลย driver มีอะไรบ้างวะ ตอนนี้กำลังตรวจหา driver อยู่ โอเค เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็สแกนไวรัส ดูนี่มีไวรัสในเครื่องหรือเปล่า มีไหม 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 อ่า ไม่มี ปกติ driver ติดตั้งเสร็จแล้ว โอเค สแกนไวรัสเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องเลย โอเค เสร็จละ โอเค ขอไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ